เห็นไหมล่ะ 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 เห็นไหมล่ะ
กลับมาเล่นกับพี่ก่อน ต้องร้องยังไงนะ
ทุกคนขาพอฝั่งนี้ฝั่งที่ เออโฮได้แบบ ฮู้อะไรอย่างงี้ใช่พี่คามินก็พี่คามินฮู้อย่างงี้ใช่ อ่ะทุกคนฮู้ฮู้ if you ว้าไปเซไปเซ เออ เอโอเคก็ธรรมดาเดินทุกไอ้คาเมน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 อย่าลืมวันนี้นะ ห้ามทำเอ้ยเอ้ย อย่าอย่าเดินเดินให้รู้สึกอ่ะได้ไหมไม่ได้ต้องแบบ if อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้ เออเป็น feel แบบเออ ก็รู้อยู่ดีถ้าอย่างเงี้ย ไม่ไม่มาถึงแบบ เฮ้ย เอออะไรอย่างเงี้ยเออ ก็รู้อยู่ดี อ่ะโอเคมา นี่นี่ เออ แต่ให้เก็บแต่ให้เก็บท่อนมังงึกนะ เออแบบ if you don't say เอออะไรอย่างเงี้ย โอเคมา มางึกมามามาทำมาทำต่อมาทำมาทำ มาทำมา